หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้มีมติกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูใหม่ซึ่งมีการนำการประเมินผลการปฏิบัติงาน Performance Agreement หรือ PA มาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประเมินทำให้รูปแบบการประเมินที่เคยเป็นมานั้นเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมและกลายเป็นเรื่องสำคัญที่ข้าราชการครูทั้งระบบจะต้องตื่นตัวและทำความเข้าใจในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน ดังนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1นำโดยดร.เอกวัฒน์ ล้อสุนิรันดร์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจึงได้จัดการอบรมการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement หรือ PA ให้กับครูผู้บริหารสถานศึกษาและศึกษานิเทศในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ผลจากการดำเนินงานการจัดการอบรม การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะตามข้อตกลงในการพัฒนางานทั้ง 3 รอบนั้น ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต1มีความรู้ความเข้าใจในหลักเกณฑ์ว9หรือวPA ในระดับมาก เนื่องจากได้ศึกษาหลักเกณฑ์จากคู่มือการปฏิบัติตามที่กกส.ได้จัดทำขึ้น โดยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด มีข้อคิดเห็นต่อหลักเกณฑ์ว9หรือวPA ในทางที่ดี เนื่องจากหลักเกณฑ์ว9หรือวPA ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถพัฒนาตนเองในการปฏิบัติหน้าที่ด้านการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดขั้นตอนในการจัดทำผลงาน จากเดิมที่ต้องใช้เอกสารการประเมินตามตัวชี้วัดเป็นจำนวนมาก มาเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ ได้แก่คลิปวิดีโอ และผลการประเมินข้อตกลงการพัฒนางานรายปี